ถ้าน้องๆลืมในเรื่องของลำดับการคำนวณของเครื่องหมายนะครับ น้องๆจะหลงกลข้อนี้ทันทีโดยการเอา5ส่วน11 บวกกับ6ส่วน11 แล้วกลายเป็น 11ส่วน11 เลยนะครับ อันเนี้ยแค่น้องๆตั้งแบบนี้มาก็ถือว่าผิดแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับ สิ่งที่โจทย์เขาถามนะครับ การทำบวกลบคูณหารจากซ้ายไปขวาน้องๆต้องเลือกทำอะไรครับ คูณหารก่อนใช่ไหมครับ เพราะว่าในข้อนี้เขาไม่มีวงเล็บมากำหนดนะครับ ตัววงเล็บมันเป็นตัวกำหนดบอกลำดับความสำคัญนะ ถ้ามีวงเล็บเราทำในวงเล็บก่อน ถ้าไม่มีวงเล็บจากซ้ายไปขวาน้องๆต้องทำคูณหารก่อนบวกลบเสมอนะครับ ดังนั้นพี่หมูจะเขียนลำดับการคำนวณก่อนออกมาคร่าวๆนะครับ คูณหารอยู่ตรงไหนครับ6ส่วน11 กับ 33 ใช่ไหมครับ ส่วน 35 33 ส่วน 5 เนาะน้องๆต้องทำการคูณตัวนี้เป็นลำดับแรกก่อนนะครับ จากนั้นพอน้องได้คำตอบซึ่งเป็นวงกลมหมายเลข1ใช่ไหมครับ น้องๆก็ต้องทำการหาร กับ 121 ส่วน 125 เป็นลำดับที่2นะครับ จากนั้นเราค่อยเอา5ส่วน11นะครับ มาบวกกับ ผลลัพธ์ที่ได้มาจากเครื่องหมายวงกลมที่2เป็นวงกลมที่3คำตอบจะอยู่ตรงนี้นะครับ คำตอบจะอยู่ตรงนี้ดังนั้นลำดับแรกนะสามารถดูคลิปเต็มต่อได้ที่ช่อง TikTok FindUsTutor นะครับ